ก็น้องๆหนูๆคนไหนที่อายุต่ำกว่า800 ล้านปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะครับไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามไปเด็ดขาดนะดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะ บ๊ายบายเย้
อ่ะก็สวัสดีเพื่อนกันด้วยนะวันนี้ก็อยู่ผมนะช่องคันซ็อคฮีนะใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์ก็กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันเพื่อนนะ วันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์นะเพื่อนเวลาโบนัสไทม์ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะและก็ยังมีเพื่อนในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกมาให้เราดูหลากหลายเกมเลย นะ ใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อนก็จะมี บอกอัตราการแตกของแต่ละเกมนะเพื่อนวันนี้ก็จะมาเล่นเกมพูจิ๋ว จิ๋วจิ๋วนะ มาก็ทุนมาแค่25 บาท ปั้นทุน25 บาทอ่ะขอเริ่มที่ bet 5เลย bet หนักวัดไปเลยวัดดวงไปเลยนะเพื่อน อ่ะ ขอสัก10หมุนไป ขอสัก10หมุนไปแบบเปิดเทอร์โบนั้นวัดดวงไปเลยนะว่ามันจะเข้าให้หรือเปล่าเอ้ยสวยงามเพื่อน มาหน่อย มาหน่อยโอ้โหเฮ้ยโอ้โหหมดเพื่อน หมดว่ะ ไหนเดี๋ยวผมลองเติมอีกสัก25 บาทไปนะขอเติมอีกสัก25 บาท เชี่ยแม่งผิดพลาดว่ะตอนเนี้ย ผิดพลาดว่ะเพื่อน คือแบบผิดพลาดทางเทคนิคนะเดี๋ยวผมขอเติมแป๊บหนึ่งเพื่อนๆนะ เชี่ยหมดเฉยเพื่อนหมดเฉยเลยนะ ขอเติมแป๊บหนึ่งนะเพื่อนมาดิเฮ้ยรีเกมไปเลยน้องๆนะ รีเกมไปเลยนะเพื่อน บ๊บเอามาโอ้โหเป็นจอใหญ่ครับพี่น้อง มาเป็นจอใหญ่ไปเลยนะ เฮีย ก็ เอาทุนมา25เหมือนเดิมนะเพื่อน ก็ประมาณแล้วละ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  มาก็ เดิมพันที่5เหมือนเดิมนะเพื่อนลองวัดอีกที ลองวัดอีกทีดูนะเพื่อน ว่ามันจะมาดีแล้วว่าโอ๊ยนี่ไง เบียร์มาช่องแรกสวยงาม21 บาทแล้วดอกนี้ไง เบิ้มเข้ามาอีกลูกเบิ้มเข้ามาอีกสวยงามมันต้องอย่างนี้ มาดอกอย่างแล้ว โอ้โหสวยงามสวยงามน้องๆสวยงามนั้นๆมาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะดอกนี้ไงบึ้มเข้ามาอีกฟรีจะเข้าหรือเปล่ามาดูกัน ฟรีจะเข้าหรือเปล่าบึ้มบึ้มโอ้โห อีกตัวหนึ่งโอ้โหเอ้ยแต่ยังมีลุ้นอีก3มาแล้วมาแล้วมาแล้วยังไงต่อ ยังไงต่อน้องๆโอ้โหและมีอีก3ลุ้นฟรีไปดิน้องๆอย่าไปหวั่น นะอย่าไปหวั่นนะ ได้มาเท่าไหร่194 บาทดอกนี้เป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะ แต่มันไปเข้าอ่ะเฮ้ยเพื่อน ขอสัก10หมุนไปเพื่อนมา เออ เออ เพื่อนเอ้ยเป็นไงเป็นไงอ่ะน้องๆเป็นไงอ่ะเฮ้ยมาดิน้องๆโอ้ยเจต่อสวยงามและ10ช่องแรกต้องมาแล้วแหละ10ช่องแรกต้องมาแหละ มาดิน้องๆมาดิน้องๆมาหน่อยสวยงาม นี่ขนาดยังไม่เข้าฟรีเนี่ย ขนาดยังไม่เข้าฟรีนะเนี่ยเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะโอ้โหไม่เข้าไม่เป็นไร กูไม่ได้ง้ออยู่แล้วนะเพื่อน โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดไปเลยนะเพื่อน และตอนนี้กำไรมาเท่าไหร่วะเพื่อน90กว่าบาทเอ้ย100กว่าบาทดิ มาก็ เพิ่มเบ็ดไปเลย เพื่อนๆงงกันไหมจอแม่งใหญ่มากนะ โคตรฟุกเลยวันเนี้ยเอาทุนมาแค่25แต่ว่าเติมไป2รอบก็เป็น50นะกัน ก็ได้กำไรมา100กว่าบาทแล้วก็อยู่ที่เบ็ด9แล้วกันเพื่อน ขอสัก10หมุนไปว่าขอสัก10หมุนไปนะอย่าไปหวั่น ลาเรา โอ้โหสุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลยละแพ้ ก้อนเพื่อนคนไหนที่อยากรู้อัตราการแตกของแต่ละเกมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อนเบียร์ช่อง2มา โอ้โหเบียร์ช่อง2ต้องเข้าเลยแหละนะดอกนี้ไง เสียดายที่มันไม่มีตัวคูณอ่ะเพื่อน เกือกมาช่อง2ต้องเข้าเลยแหละนะสวยงามดอกนี้100กว่าบาทไปเพื่อนเลยสุดยอดสุดยอดปัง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 ไม่ไหวปังไม่ไหวเลยนะนั่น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 โอ้โห238 บาท นะ ก็ ปิดเทอร์โบแล้วก็30หมุนแบนเพื่อน เรื่อยๆชิวๆไปวันนี้นะถ้าผมพูดน้อยไปหน่อยก็ขออภัยด้วยละกันนะเพื่อนถ้าผมพูดคำหยาบเอ้า เข้าฟรีดิครับ โอ้โห ถ้าผมพูดคำหยาบเยอะไปก็ขอโทษเพื่อนด้วยนะกันเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอย้ายตัวละครแป๊บนึงเพื่อนมา เฮียแม่งมังแบบว่ามันบังกันเพื่อนนะต้องเข้าใจกันด้วยนะเพื่อน ก็เดี๋ยวแป๊บนึงขอปรับเก้าอี้แป๊บนึงเพื่อน นะ ค่อยชั่วนะ พอจะเห็นตัวผมหรือเปล่านะ เห็นแต่ก็ไม่เฟี้ยวอะไร นะเพื่อน โอ้โหและเฮียแล้วมาดอกนี้ได้เท่าไหร่100กว่าบาท ก็ได้เรื่องอยู่เพื่อนนะก็ได้เรื่องอยู่นะเพื่อนอย่าไปหวั่นอย่าไปไหวนะ แล้วดอกนี้ยังไงเบิ้มก็มาอีกดิ เบิ้มก็มาอีกดิน้องๆ โอ้โหเหลืออีกแปดหมุนจ้ะ เหลืออีกแปดหมุนอย่าไปหวั่นอย่าไปไหวนั่นเพื่อนละ สวยงามแล้วดอกโอ้โหคูณ6แล้วด้วย คูณ6เข้ามาแล้วด้วยไอ้เหี้ย ก็เพื่อนคนไหนที่อยากรู้เวลาการแตกของแต่ละเกมนะเพื่อนก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะลองทักไปถามมาดูนะเพื่อนก็จะมีเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะเพื่อนแล้วก็ มีเพื่อนพี่ๆน้องๆคอยส่งเกมแตกมาให้เราดูหลากหลายเกมเลยนะใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยมันจะเพิ่มอัตราการแตกของแต่ละเกมนั้นเพื่อนแล้วก็มีเทคนิคในการเล่นของแต่ละเกมด้วยนะ ก็ดีดีดีมากนะเพื่อน ก็ อยากรู้เวลาการแตกของผู้จิ๋วก็นี่แหละเพื่อนลิงก์ใต้คอมเมนต์นะ แล้วดอกนี้ไงโอ้โห270 บาท สุดติ่งมันเพื่อนสุดติ่งนะขนมปังช่องสองมา ไม่ต้องขอมันก็มาเองเพราะมีวายโอ้ย โอ้โหเพื่อน ดอกนี้แจก ปัง ปังไม่ไหวเลยเพื่อน นะ เป็นไงอะ ได้มาเท่าไหร่961 บาทเพื่อนโอ้โห สุดยอดไมค์ครับพี่ หมุนสุดท้ายปังไปเลยโอ้โหไม่ปังว่ะเฮ้ย ไม่ปังว่ะเฮ้ยดอกนี้ได้มาเท่าไหร่1,287 บาทเพื่อน เบ็ดข้าวเข้าฟรี ได้มา1,000 กว่าบาทตอนนี้กำไรก็1,600 กว่าบาทแล้วนะ เฮียทุนมาแค่50 บาทแล้วกัน2 รอบนั้นเพื่อน อย่างไรดอกนี้ เบิ้มเข้ามาสวยงามไอ้เฮียนึกว่าจะเข้า แต่มันไม่เข้าแล้วน้องๆสวยงามแล้วดอกนี้ยังไงเบิ้มเข้ามาโอ้โหเจต่อสวยงามพระรามเปียดไปเลยนะน้องๆขนมปังมาอีก37 บาทแล้ว ข้างนอกมันน่าจะมีตัวคูณนะภูจิ๋วอ่ะเพื่อน ถ้าใครชื่นชอบคลิปผมก็กดไลค์ก็กด subscribe ผมหน่อยละกันนะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปของผมต่อไปนะ นะเพื่อนก็ขอนะกราบเลยนะกันขอกราบเลยละกันเพื่อนนะ โอ้โหได้มา253 บาท ชิวๆไป ฟุกจัดเลยเอาทุนมาแค่50 บาท2รอบนะ เฮ้ย25 บาท2รอบแล้วกันได้กำไรมา1,000 กว่าบาทแล้วตอนนี้ 1,700 กว่าบาทแล้วอยู่ที่ bet 9เหมือนเดิมเพื่อน หรือว่าจะขึ้น bet ดีฮะ ขึ้น bet ดีหรือเปล่าก็น้องๆหนูๆคนไหนที่อายุต่ำกว่า18 ร้อยล้านปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะครับก็ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะน้องๆโอเคหรือเปล่านะ ก็ใครที่อยากผมเล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่ก็ขอเข้ามาได้นะ แต่ผมจะดูเวลาบนไทม์ด้วยว่ามันจะมาหรือเปล่านะเพื่อน ก็ น้องๆอ่ะ ชื่นชอบพี่หรือเปล่า ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์ก็กด Subscribe นะ Subscribe อ่ะเพื่อไม่ให้ฝนตกอ่ะ นะขอเพิ่ม bet หน่อยแล้วกันเป็น bet 10 bet 10ก่อนเพื่อน bet 10ไปก่อนสักอีกสัก30หมุนไหม แต่ขอเปิดเทอร์โบหน่อยแล้วกันนะ เชี่ยมาหน่อยมาหน่อยฮัลโหล โอ้โหดอกนี้ไม่มาหน่อยนะ เท่าไหร่290 บาทโอ้โห สุดยอดไปเลยเพื่อน เยอะโอ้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  วะเอะเอะวะเอะเอะ เงียบว่ะ เงียบหวานเพื่อนอะไรมึงจะโผล่หน้ามาทำไมฮะผู้จิ๋ว ฮะ ผมว่ามาบื้อ โผล่หน้ามานะบื้อฮือโล สวยงามแล้วดอกนี้ไงเคต้องสองสวยงาม สวยงามไปเลยครับพี่นะอ่ะโอ้200 กว่าบาทเพื่อนดอกนี้ ฟังแต่ อุ้ย อุ้ย398 บาทเพื่อนโอ้โหเป็นไงอ่ะ ตอนนี้กำไรมา 2,000 กว่าบาทแล้วโคตรฟุกเลยครูจิ๋ว นะเพื่อน โอ้โหยอดไปเลย โอ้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 ยโอ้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 ยเพื่อนถ้าผมไร้สาระไปก็ขอโทษด้วยละกันนะ แต่อย่างว่าแหละถ้าใครอยากดูเวลาการแตกของแต่ละเกมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อน นะ ลองทักไปถามก็ดูนะเพื่อนมันจะเพิ่มอัตราการแตกของแต่ละเกมนะแล้วก็เข้าไปดูกันได้ว่าเวลาไหนแตกนะเพื่อนเราก็ตามไปเลยนะว่าเกมไหนแตก บ้างนะ ก็ลองทักไปถามมาดูแล้วกันนายเบ้ ละกันละ โอ้ย200กว่าบาทมันโอ้โหดอกนี้ สุดยอดไปเลย โอ้โหแล้วดอกนี้376 บาทเพื่อน โอ้โหแล้วยัง ไหนกูขอ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่อันนี้โอ้โหแม่งจอใหญ่แล้วกูงงไปหมดเลยนะ ขอไป30สัก10ทีดีวะฮะ ขอไป30สัก10ทีดีวะฮะกำไรตอนนี้มา2,400 กว่าบาทแล้วนะเพื่อน ปังอีกไหมปังอีกไหม สวยงามแล้วดอกนี้โอ้โห เลิก เลยเพื่อนเลิกเลยดอกนี้ สุดยอดเพื่อน1,161 บาทเป็นไง นี่มันชูนิ้วโป้งให้เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งเอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งอย่างนี้เหรอเพื่อน สุดยอดเพื่อนๆนะ นอกนี้ไงบึ้งก็ไม่เอต่อสวยงาม อ่ะจบหนึ่งทีเอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งแล้วก็จุ๊บหนึ่งที โอ้เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งหรือที่หมุนนะกูขอเปิดเทอร์โบหน่อยละกันกูจะได้จบคลิปเลยละกันว่า โอ้ยเพื่อน ไอ้เหี้ยดอกเดียวแม่งปังมาก ผมขอลองสักเบ็ด40สักอีกสัก10หมุนได้ไหม มันต้องได้ดิกำไรตอนนี้มา 3,500 แล้วอ่ะ เอาทุนมาแค่ รวมๆแล้วก็50 บาทเองนะเพื่อน ไม่ได้หวั่นอะไรอยู่แล้วนะ เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง Oh my god Holy shit กูว่าเงียบไอสัตว์เงียบเกินปุยมุย แต่ไม่เงียบเท่าไหร่นะกำไรมา 3,000 กว่าบาทแล้วอ่ะ นี่ไง คิวช่องแรกไป คิวช่องแรกโอ้เกือกม้ามาดีดอกนี้120 บาท โอ้โหแล้วหมดกันไปที่เรียบร้อย เบ็ด50 10หมุนดีว่ากูขอเพิ่มไปเรื่อยเหี้ยแม่งฟุกกูเนี้ย ฟุกจริงแล้วก็เวลาโบนัสไทม์ด้วยละกัน ฟุกมากแล้วก็เวลาโบนัสไทม์นะวันนี้ มันเป็นที่ดวงผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพื่อน เป็นที่ดวงด้วยก็ไม่เป็นที่ดวงด้วยเปล่าไม่รู้ นะ ก็เดี๋ยวจบหมุนนี้ผมพอแล้วเพื่อน บึ้มเข้ามา โห โอ้โห บึ้ม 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 อ่ะพอไอ้เหี้ย ถ้าแต่อย่างเงี้ยพอแล้ว เฮ้ยแต่มาว่ะวายติดสวยงาม ดอกนี้กูว่าได้เป็นล้านนะปะ นี่ไง2,700ฟุกจัดอ่ะน้องๆฟุกจัดเลย ฮิวฮิวฮิวอ่ะฮิวฮิวฮิวอ่ะฮิวฮิวฮิวเอาฮิวเอาฮิว โอ้โหก็ได้กับ2,700จะเลิกอยู่แล้วเพื่อนเป็นไงอ่ะ ก็ได้กำไรมา 5,300 กว่าบาทนะเพื่อนเอาทุนมาแค่2รอบก็50 บาทนะเพื่อน วันนี้ก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ละกันเพื่อนก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยละกันเพื่อนนะใครที่อยากรู้เวลาการแตกของแต่ละเกมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อนๆก็ จะเพิ่มอัตราการแตกของแต่ละเกมนะเพื่อน ก็ลองทักไปถามมาดูแล้วกันนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเพื่อนๆนะ เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งก็ลาตัวขอตัวลาไปก่อนละกันเพื่อนก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะ เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง เอาไปเลยหนึ่งนิ้วป้า